Morning morning ครับผม เอ๊ะเอ๊ะต่อหน้าต่อตาเลย จุ้งจี ส้มโอหรือกระโตใหญ่ๆ ดีมันเอารองเท้าไปทำไมหึ เฮ้ยรสดี มา หนูรสดี ครับ มา นั่น เอาจะมาหาแม่ไหมนี่ มา สวัสดีค่ะ คุณแม่ยศดี ปีปิ๊ก ครับสวัสดีครับ ปีปิ๊ก